เอาละครับก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ นี่อยู่ในเกมของ Minecraft หรือเซิร์ฟของ อะไรเนี่ย แอดวันเกิดอะไรนะครับก็ เป็นเซิร์ฟแนวสร้างบ้านหรือ PVP นะฮะ ก็มีทั้งสองอย่างเลยนะ วันนี้ผมก็อยู่กับแฟน ในเกมเหมือนเดิมครับก็ ชวนเข้ามาเล่นกว่าจะมาได้ ก็ อ๋อ พิมพ์ไม่สิวิ ผมน่าเบื่อ มันต้องห้ามพิมพ์ด้วย นี่ก็ เพื่อนบ้านฮะ ผมให้เขาหยุดสร้างตรงนี้แหละ เพื่อนบ้านก็ดีเขาไม่มาปล้นของพวกผม เนี่ยบ้าน จะมีอีกหลังหนึ่งก็ผมยังสร้างไม่เสร็จนะ เพราะ แฟนในเกมเขา ให้มันอยู่ในนี้ก็อยู่ในนี้ ครับดีแล้วแหละจะได้ อยู่อย่าง มีของพอใช้กัน โอเค ก็ดูไหมฮะ ว่าทำอะไร เขาแล้วเขาจะ ไม่จะได้อะไร คุณน้ำฝนเขาจะทำอะไรต่อไป แล้วครับ ก็อาจจะเสียง มีเสียงคอแขกอะไรบ้างนะฮะก็ วันนี้ เขาเรียกว่า เจ็บคอ โอเค พูดไม่ได้พิมพ์ซะเลย โอ้ยง่วงนอน แล้ว
พี่ก็บอกไปดิ ว่า ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ
เนี่ย 4 ทุ่มละ โอเคก็4 ทุ่มไม่เป็นไร นี่ครับบ้านที่ แฟนในเกมผมสร้าง ก็สวยอยู่นะฮะ รูปลักษณ์ก็ พอดีครับเหมาะพออยู่2 คนพอดี มันก็พออยู่2 คน โอเคกด โว โอเค ต่อย เขาถือกระจกขึ้นมา เอาให้ตีให้เข้าไป โอเค ครับครับ มาแล้ว ต้องบอก ต้องพิมพ์ให้เข้ามา ตรงนี้ผมไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย นะ สร้างเองคนหมดเลย แต่ข้างล่างผมช่วยนะ อันนี้หลังน้อยๆเนี่ยเขาสร้างเอง โอเค ผมก็บอกตั้งแต่คลิปที่แล้วครับ เขา PVP เก่งฮะ แต่จะโดน พวกผมสองคนโดนเล่นหลัง คนอื่นชอบมาตีหลังครับ อ๋อ อะไรนะ เข้ามา นั่นนะ มันพูดไม่ได้ พิมพ์ ต้องไลน์ ต้องเฟซไปหา แอด ก็มี สองคนนี้ก็อยู่กันนะฮะ โอเค เขาอยู่ข้างบนสองคนนี้ครับแวม สามัคคีจังเลย สามัคคี แนวแหลกฮะ กระโดด ยังไงไม่รู้ ขออภัยที่หยุดพูดไปหาวนอน เมื่อกี้นี่ โอเค ครับคุณฝนเขาตกแต่งบ้านไหมครับ เรื่องตกแต่งบ้านเรื่องของผู้หญิงครับ เรื่องที่สร้างบ้านก็เป็นเรื่องของผู้ชายนะ เพราะผู้หญิงเขาจะนึกออกว่าจะเอาวางก็ตรงไหนอะไรยังไงไหม ก็ เรียกทำไมครับ ใครยังไม่รู้ว่าผมชื่อบิ๊กนะ กระจกจาก กระจกจากไหนหรอ เอากระจกอะเดี๋ยวมาเอาให้แป๊บนึง ซื้อมาให้ บ้านรวยพอ เซิร์ฟนี้ก็ แหลกนิดหน่อยอ่ะ กระจกแก๊ส20 บาทโห5 บาท
พี่ก็บอกด้วยวันนี
ของเต็มโอเค้
อ่ะ
เอากระจกไปเอา
พี่บิ๊กก็บอกว่าวันนี้น้องผมไม่มาเล่นด้วยนะครับ
วันนี้ ให้แบงค์เนี่ยมันไม่มาเล่นนะเพราะว่า ยังไงอะ มันต้อง กลับบ้านมัน
มาเล่นชุด
อยู่คนละบ้านกันนะฮะเพราะ
มาเล่น
เป็นพี่น้องก็จริงกันแต่อยู่คนละบ้านนะฮะ
ได้โดยเฉพาะ ตอนวันหยุดนะครับ
เล่นได้ตอนเฉพาะวันหยุดนะฮะ ถ้าอยู่คนละฝั่งกับบ้าน ในแบงค์กับบ้านผม
โอ้
ให้
ไฮ
ไม่มองกูเลย สอง เอาไหมเนี่ย แมวเก็บนะ แมวตุกนะ วางบล็อกช้าจังวะ อึดอาด วางยังไม่ ค่อย อึดอาดอยู่นั่นแหละ เร็วไปอีก โอเคก็มาครับ เอา โอ้ แม่ มึงนี่ หมดตูดเลย เดี๋ยวพาไปเก็บตังค์ โอ้โห เหลือ 3,000 ผมมี 1,200 ให้กระจก เอาไหม เอาไหม ถ้ามีเสียงไอของน้องชายก็ขออภัยนะ ทำ บ้านมีตืดอย่างเงี้ยนะ ตก สูงนะบ้านนะ สูง แหลกนะ แหลกนิดหน่อย โอเคก็ มาเล่นให้ดูเฉยๆในบ้านผมนะนี่อันนี้บ้านคนรู้จักเบอร์เขาเรียกว่า อันนี้บ้านคนรู้จักอันนี้ก็มีอีกบ้านหนึ่งฮะ เป็นบ้านเก่าที่ผมสร้างไว้ ยังไม่เสร็จเลย นี่ผมทำเป็น YT สักหน่อย มันยังไม่ขึ้นแบบไม่โหลดอีก นี่ไงบ้านหนึ่งหลังฮะยังไม่เสร็จ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ โอเคข้างในบ้านอย่างเงี้ย ไงครับ อย่ายุ่งนะเฮ้ย โอ้ยแหลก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 หยุดก่อนหยุดก่อนสอบมี อันนี้ทำอะไรเนี่ย
บ้าน
บ้านเหรอ โห ถ้าจะเป็นบ้านนะ แล้วเนี่ยห้างให้ใครอ่ะ
ให้สองคนนั้นไง
ตัวปิดคลิปละจะปิดคลิป ตัวจะ มาปิด คลิป ตัว จะปิดคลิป ปิดคลิป เอาละครับก็ขอ เฮ้ยอย่าเพิ่ง ครอบครัวไม่ครบ ออกมาดิ ออกมา ออกมาสิจะปิดตัว โอเค อยู่เฉยๆ โอเคครับ โอเคครับก็ขอสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปนี้ครับ สวัสดีครับ แล้วก็อย่า ลืม Subscribe นั่นแหละ แล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ สวัสดีครับ